หุ้นเด่นนะฮะวันนี้เราเลือกตัว โรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งมาผมเห็นเครื่องหลักผมดูจากราคาหุ้นเมื่อวาน
ทำไมฮะ อ๋อดูชาร์ต
นะครับ ว่าเฮ้ยมันเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นมาก็คือตัว
อืม
BDMS นะครับ สามารถ เรียกว่าจริงๆแนวรับเขาอยู่โซนประมาณ 20.8 นะมันมีจังหวะหย่อนๆลงมาแต่ว่าสุดท้าย
อืม
XD แล้วเมื่อวานนี้พุ่งแรงเลยคือเหมือน X ฟรีไปเลยนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาระยะสั้นๆเนี่ยก็สามารถเบรกแนวโซนประมาณสัก21ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยด้วยกราฟเนี่ยอาจจะเห็นการ rebound ในช่วงสั้นได้นะวันนี้ก็เลยหยิบ BDMS มาเป็นหุ้นเด่นนะครับเดี๋ยวให้พี่เพชรช่วยอัปเดตแนวโน้มนิดนึงคือกรกฎาสิงหามัน รายได้มันติดลบเนาะแต่กันยาแนวโน้มโมเมนตัมอาจจะลุ้นๆเป็นบวกได้ไหมครับพี่เพชร
ได้ครับก็ต้องบอกว่าภาพของตัว กลุ่มโรงพยาบาลนะครับ เดือน 7 เดือน 8 เนี่ยมันก็เรียกว่าแย่นะครับอย่างที่เราทราบกันว่ามันอาจจะไม่ใช่ High Season ที่ดีนักนะครับ ซึ่งตัวใหญ่ๆอย่าง BDMS เองด้วยก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า สัดส่วนรายได้จากการรักษาโรคประจำถิ่นเนี่ยพวก ไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออก RSV เนี่ยสัดส่วนเขาอยู่สักประมาณ 14% ของรายได้รวม ทีนี้เนี่ยในเดือน 7 เดือน 8 เนี่ยมันก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ ด้วยความที่ BDMS เนี่ยก็เป็นหุ้นที่เรียกว่ามีสัดส่วนรายได้คนไทยเนี่ย 70% ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน ในเดือน 9 เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็เริ่มเห็นนะว่ามันมีพวกโรค RSV อะไรพวกนี้โรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเริ่มกลับมานะครับ เพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะยังต่ำกว่า กันยาปีที่แล้วนะแต่ก็คือเป็นลักษณะของการ recover ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็น positive sentiment นะครับให้กับกลุ่มนะครับซึ่ง อย่างที่บอกครับก็คือเราคิดว่าอันเนี้ยมันก็เลยเป็นทำให้ตัวที่เรียกว่า laggard นะอย่าง BDMS เนี่ยนะ ก็คิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะ เราก็คิดว่า ปัจจัยเรื่องของผลกระทบโรคฤดูกาลเนี่ยมันก็เป็นระยะสั้นอยู่แล้วนะเพราะคิดว่า quarter 4เนี่ย เรื่องของคนไข้ต่างชาติที่กลับเข้ามาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการรักษาคนไข้คนไทยเนี่ยมันก็จะกลับไปสู่แบบ เป็นไซเคิลปกติ นะ ตรงนี้ก็เลยคิดว่าก็เอาลุกเนี่ยเราก็เลย มองแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเรื่องของกัมพูชาด้วยนะที่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราเห็นข่าวนะครับว่าสถานการณ์ความตึงเครียดต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเป็นเรียกว่าเริ่มไปในทิศทางที่คลี่คลายนะครับ
อืม
แล้วตัวกัมพูชาเองนะครับสัดส่วนรายได้ของเขาก็อยู่สัก 3% ของรายได้รวม ตรงนี้หมายถึงว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะแล้วมันก็หายไปครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังนะครับว่า สถานการณ์ที่ดีขึ้นเนี่ยถ้าเทียบกับของเดิมเลยนะที่ทางผู้บริหารเนี่ยเขาเคยประเมินเอาไว้นะว่าถ้าสถานการณ์ไทยกัมพูชายืดเยื้อถึงสิ้นปีเนี่ยมันจะกระทบรายได้รวมของเขาเนี่ย 1% แต่ว่าอันเนี้ยมันยังไม่ถึงปลายปีเลยครึ่งทางที่เขายังไม่ถึงครึ่งทางที่เขาพูดด้วย ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าผลกระทบเนี่ยมันควรที่จะจำกัดกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะในเชิงของแนวโน้มนะในช่วง
ครับผม
quarter 4ที่คาดว่ากัมพูชาเนี่ยจะ recover กลับมา นั้นเนี่ยในส่วนของตัวผลประกอบการไตรมาส
ครับ
3นะครับเราคาดตัวกำไรปกตินะครับจะอยู่ที่ 4,050 ล้านบาทนะโต 16% Q on Q แต่ว่า year on year ก็ต้องยอมรับว่ามันเนี่ยอาจจะยังลดลงอยู่ 5% นะ อันนี้แต่ว่า อันเนี้ยเราคิดว่าตัวรายได้เนี่ยนะทรงตัว Q on Q แล้วก็ลดลง 5% year EBITDA margin เนี่ยทรงตัว year on year ได้ครับส่วนตัว quarter 4เนี่ยเราถึงมองว่าผลประกอบการจะกลับมาเติบโตดีทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year เลยนะแล้วก็
ครับผม
เราก็คาดในเชิงของตัว ผลประกอบการของ BDMS นะครับที่เรียกว่ากำไรของเขาเนี่ยนะก็จะยังเติบโตได้นะครับอยู่ในระดับเรียกว่า single digit นะซึ่งเราก็ประเมินในเรื่องของตัว core profit ของเขาเนี่ยนะว่าจะเติบโตอยู่แถวๆสัก 2-3% ในปีนี้นะครับแล้วก็จะเรียกว่าเร่งตัวขึ้นไปนะครับ อยู่เรียกว่าระดับสัก 7-8% ในอีก 2 ปีข้างหน้าครับตรงนี้ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับเราให้ target price อยู่ที่31บาท50 สตางค์ครับ